สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura ค่ะ ห่างหายกันไปหลายวันสำหรับคลิปความลับนะคะ วันนี้พี่แตงกวาก็นำมาฝากแล้ว นี่เลยค่ะ มาจากน้องพิมพ์นะคะ เพื่อไขข้อสงสัย เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย ซึ่งเราก็ได้ทำการจัดการแม่ค้าให้หลับปุ๋ยกันไปหมดแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยต้องมีบางส่วนที่รู้อยู่แล้วอย่างแน่นอน ก็ถือว่าพี่เอามาขายขำก็แล้วกันค่ะ เหมียวเหมียวมาซื้อของแล้วแม่ค้าถึงเราจะหน้าโหดแต่เราก็หมดคิตตี้นะ นี่เลยยังซื้อได้อยู่จริงๆนะคะ ซึ่งแม่ค้าก็ thank you ซะด้วย ว้าว ซื้อเสร็จหายวับไปเลย แบบนี้เขาเรียกว่าตายในหน้าที่นะเนี่ย มาทดสอบกับแม่ค้าอีก2ร้านนะคะ ยังไม่ได้ลองกับพ่อค้านะ แต่คิดว่าก็คงเหมือนกัน หลับปุ๋ยอยู่ด้านหลังตู้กระจกค่ะ ดูซิซื้อแล้ว เธอจะหายไปอีกคนหรือเปล่า คนนี้ยังอยู่นะคะ ไม่หายซะด้วย นี่สินะจิตวิญญาณแม่ค้าสาเหตุที่ใช้เต้าเหมียวหรือ Cat Butler เนี่ย ก็คือตอนแรกใช้วิธีเผานั่นเอง แหมเรียกได้ว่าสายโหดนะคะ แต่เราก็ยังอยู่ในโหมดฟุ้งฟริ้ง มาเดี๋ยวเราไปดูคุณคารินต่อนะคะ ว่าเราจะยังสามารถซื้อดอกไม้กับเธอได้ไหม ดูเหมือนว่าแม่ค้าในเมืองนี้เนี่ยเขาขยันจริงๆค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเมืองซากุระนะ ซื้อได้ซะด้วยค่ะ ถึงแม้เธอจะหลับปุ๋ยไป ก็ยังห่วงเรื่องรายได้อยู่นะคะ เอาล่ะก็เป็นซะแบบนี้นะคะ น้องชายพี่ถึงได้บอกว่าเกมนี้เนี่ยมันสุดแสนจะกาวจริงๆ โอเค ขอขอบคุณน้องพิมพ์นะคะ น้องออโต้ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้พี่ยืมหมู่บ้านชนบทมาทำการ์ตูนตอนเดียวจบหน่อยนะคะ และคนไหนที่รักที่ชอบเมือง Lovely Sakura ก็อย่าลืม support ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย